วันนี้มาพบกับ Isuzu D-Max Highlander สองจุดห้า Z วี จี เอส ปี สองพันสิบสอง ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ไปดูกันค่ะ
มาเด้อพี่น้องบานี่จัดให้ตามคำขอแล้วครับเสียงกลองเสียงสาบ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลมินาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาโผล่กันอยู่ในที่ช่อง YouTube ของธนาเดชออโต้นะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะเซลมินาจะพามาชมคันนี้เลยนะคะ ด้านหลังของเรา Isuzu D-Max สองจุดห้า นะคะ ตัว Highlander แซด วี จี เอส นะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะคะ และหน้าจอ Android ด้วยลูกค้าขามามาพาชมรอบคันกันหน่อยนะคะ คันนี้จะเป็นสีดำนะ ลูกค้าท่านไหนที่หากระบะแคปสีดำนะคะตัวสูงเราหามาให้ท่านแล้วนะคะ กระจังหน้าของเราเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียม แบบเลี่ยมยาบยาบเลยลูกค้าคะรู้จักไหมคะคำว่าเลี่ยมยาบยาบนะคะ คือเงาวิ้งมาเลยลูกค้าขาและล้อนะคะของเรามาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ สิบแปด ลูกค้าขาเดิมๆโรงงานเลยนะคะอ่ะคันนี้มีบันไดขึ้นให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกระจกข้างเอ่อไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ มาชมด้านในกันนิดนึงนะคะ คันนี้ลูกค้าขามาพวงมาลัย power นะคะ หน้าจอเนี่ยของเขาจะเป็นหน้าจอ Android นะคะ มาให้ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ YouTube นะคะ มีกล้องมองหน้ามองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถแบบเชื่อมต่อดูระบบ Navigator ได้เลยนะคะ หรือแผนที่ของเรานั่นเองนะคะ เกียร์คันนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ หก สปีดเรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์ของเราเนี่ยเย็นฉ่ำเลย นี่ลูกค้าคะที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ เราใช้ได้ทุกทุกรูทุกรูเลยนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ ปกติทุกสิ่งทุกอย่างเลย มาพร้อมกับคอนโซลสีดำนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าของเราก็มีมาให้นะคะ และเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเดิมๆโรงงานไม่ลอกไม่ล่อนนะคะ ลูกค้าเงาวิ้งเลย ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนี่จะเป็นสีเทาด้านหลังนะคะ ลูกค้าสูงนะตัวนี้สามารถนั่งได้สบายๆกว้างขวางนะคะ อย่างที่บอกลูกค้าขาท่านไหนนะคะ ที่หารถกระบะนะคะ ตัวสูงตัวท็อป ผ่อนเบาๆนะคะ เราจัดมาให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เลย ผ่อนเบาๆแค่ เริ่มต้นแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยของเรานะคะ เริ่มต้นแค่เพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และของแถมของเราเนี่ยมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวลูกค้าคะส่วนลดของเราปีนี้นะคะ เราช่วยส่วนลดนะคะ เงินดาวน์ลูกค้าสูงสุด หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติการผ่อนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตนะคะ ผ่อนต่างๆนานาที่เป็นสินเชื่อกับธนาคารนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาเซลล์มีนาได้เลยนะคะ ของแถมเนี่ยมูลค่ามากมายเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาที่เพจ หรือติดต่อหาเซลล์มีนาได้เลยนะคะ ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ